ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่เราซื้อมานะ เป็นของเล่น เป็นลูกโป่งเป่านะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นหมู แล้วก็เป็น ลูกโลกราคา 150 บาท อันนี้ 69 อันนี้ 99 ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเล่นกันเลย อ่ะ เปิด
เปิดตัวนี้ไหม
แกะ
ตัวนี้แกะไหมหมูนะหมูแกะไหม
นี่ หมูก็แกะ หมูแกะ แกะหมู นี่
รู้สึกสงสารคนดู มีค่าเสียเวลามาดู
นี่ อ่ะ โมมาเป่าหน่อย เป่า เอาเป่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 า
ทำไมมันเยียวๆเหรอ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแบบ มันเหนียวอ่ะ อ่ะ นี่คือน้ำของมันนะ นี่ มันแบบ ค่ะ แล้วก็จะเป็นหมูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขอไปเล่นนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย